สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ อ่า มื้อนี้มาดามอินเดียสิพาเพื่อนๆมาเที่ยวบรรยากาศ เมืองหลวงของประเทศไทย บ่แม่นเมืองหลวงหรอกพี่น้องค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอนุสาวรีย์ชัย อ่า เป็นจุดศูนย์รวมของ อ่า เมืองกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดามสิพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศนะคะ อาจจะมีเสียงรถรบกวนหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดามจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่คือบริเวณรอบอนุสาวรีย์ชัยนะคะ ก็สิมีผู้โดยสารมายืนรอ อ่า รถเมล์นะคะ รถเมล์ประจำทางเนี่ยค่ะ อันนี้คือดอกไม้สวยๆรอบอนุสาวรีย์ชัยเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ปลูกประดับประดาไว้นะคะ รอบๆอนุสาวรีย์ก็สิมีเสื้อผ้าแฟชั่นสวยๆนะคะ เสื้อผ้าสวยๆจะมีเสื้อผ้าหลากหลายนะคะ หลากหลายราคาพี่น้องจ๋า เนี่ย รอบบริเวณอนุสาวรีย์นะคะ ก็จะมีแบบนี้ค่ะ เสื้อผ้าหลากหลายค่ะ มีผลไม้ด้วยนะคะ รถเข็นผลไม้ค่ะ ขายผลไม้จ้ะ รอบๆบริเวณอนุสาวรีย์ก็สิให้มี เอ่อ สถานที่พักผ่อนนะคะ พักผ่อนนั่งล้อรถบรรยากาศพี่น้องคะข้างใน นี่คือเขาเรียกเกาะพญาไทนะคะ เกาะพญาไท อ๋อ มันเป็นสถานที่ที่ผู้โดยสารจะมานั่งรอรถนะคะ เนี่ยพี่น้องจ๋า รอรถจะไปหันไปนี่แล้วก็ช้อปปิ้งไปในตัวนะคะ เดี๋ยวมาดามก็สิไปหาช้อปปิ้งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจังใดกะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว คลิปหน้าอ่าตามมาดูว่ามาดามอินเดียจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ มาดามสิไปหาใส่เงินจักยี่สิบบาทก็เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ